จะมีคนดูไหมเนี่ย <laughs> ไม่เคยไลฟ์แนวตั้งมาก่อนในชีวิต ไม่มีใครมาเลย สรุปไลฟ์เสร็จ เน็ตหมด <laughs> เน็ตตัดทำไง
เน็ตตัด
ขอต้อนรับสู่แชทสด อย่าลืมรักษาความเป็นส่วนตัวของคุณ ทำไมแชทสดไม่ขึ้นเลย เฮ้ย มีคนดูแล้ว มีคนดูแล้ว แชทสดมันจะขึ้นตรงไหนอะ สวัสดี สวัสดีทุกคน เฮ้ย สวัสดี มันขึ้นด้วย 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 FC จากพี่อู๋ครับ <laughs> เฮ้ย
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนอู๋เหรอ <laughs> อุ๊ย สวัสดี วันนี้มีเรื่องเล่า ที่จะเล่าให้ทุกคนฟัง <laughs> เราจะเริ่มเล่าเลยดีไหม ต้องมุมไหนอะ ไม่มี ไม่ อุ้ย แต่ มันไม่มีที่ตั้งดีๆ อ่ะ ไม่เป็นไร ถือเอง ถือเองได้ <laughs> ถือเองได้ ถือเองได้ เฮ้ย มีคนดูด้วย 12 คนแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ไม่รู้มันจะใช้เน็ตเปลืองไหมเนี่ย เพราะเราไม่ได้มี Wi-Fi อยู่ข้างนอก เริ่มเลยไหม
อ่าอ่า
เฮ้ย สวัสดีค่ะ คุณยากินะ
ไลฟ์ขึ้นแล้วนะไลฟ์ขึ้นแล้วนะ
โอเค ไลฟ์ขึ้นแล้ว เรื่องของเรื่องก็คือวันนี้เรา <laughs> อ่ะ สวัสดีนะอู๋กัน <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เรื่องของเรื่องวันนี้คือเราไปเที่ยวฟูจิ
คาวาคุจิโกะ
คาวากุจิโกะ <laughs> ใช่ นอกจากลงเลยในเกมเป็นลงที่ญี่ปุ่นด้วยใช่แล้ว
หลงหลงชีวิตจริงด้วย
คือสภาพมันแย่มากวันนี้ ก็คือเราตื่นเช้ามาเพื่อที่จะไปดูฟูจิกัน สนุกมาก แต่ว่าวันนี้หลง <laughs> เราตื่นเช้ามาเพื่อที่จะไปดูฟูจิ แล้วก็ตั้งใจซื้อตั๋วไป
ไปคาวาจิโกะ
คาวาฟูจิโกะ ใช่ ให้คุณโยชิสวัสดีค่ะนะ
สวัสดีคุณโยชิครับ FC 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 คุณโยชิ
ถึงไหนแล้ววะ
คาวาคุจิโกะ
คาวาฟูจิโกะ
เราต้องนั่งรถไฟจาก
นั่งรถไฟไป
ไปถึงที่โอซุกะ
โอซึกิ
โอซุกิ
โอซึกิ ใช่
โอซุกิ
เออ พอไปถึงเสร็จ ตอนแรกเราซื้อตั๋วไปก่อนซื้อตั๋วแล้วเขาบอกว่า นี่ก็เข้าใจว่าตั๋วมันยาวจากชินจูกุ
ทางเดียว ถึงเลย
แล้วมันเป็นรถไฟฟ้ายาวไปถึง คาวาฟูจิโกะ ปรากฏว่ามันต้องไปต่อที่โอซึกิ ก็
เขาก็ออกกันหมดเลยเราก็งงว่า
แล้วก็งงมากใช่
ไปยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยวุ่นวาวุ่นวิ่ง
ใช่ อันนี้ก็ว้าวุ่นมากวิ่งแล้ววิ่งเข้าวิ่งออกที่รถไฟ อ่ะอันนี้เรื่องหนึ่งแต่ว่าไปถึงก็อ่ะเจอฟูจิตอนแรกก็ว่าจะไม่ถ่ายรูปแล้วนะเพราะว่าแบบเอ้ยตรงเนี้ยมันเป็น ตำแหน่งรอสันคนไทยถ่ายเยอะมาก เราอาจจะไปถ่ายที่อื่นกันแล้วก็แบบก็เลยจะเก็บรูปนิดนึงที่ตรงตำแหน่งรถไฟเนาะตรงรางรถไฟใช่ไหมเออก็ได้มารูปมานิดนึงที่อัพไปนั่นแหละ
ใช่
แล้วปรากฏว่าอ่ะก็ไปกัน แล้วก็ออกไปข้างนอกก็ไปหาตอนแรกว่าจะไปหากาแฟกินแต่คนมันเยอะมากเลยอะคือนักท่องเที่ยวเยอะมาก ก็เลย ไปหาอะไรกินที่เราที่ เซเว่นเซเว่นอ่ะเซเว่นคนเยอะก็เลยเดินไปลอสันกันก็นั่งกินกันตรงนั้นแหละ
ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
แล้วก็เรื่องราวมันเกิด <laughs> ทับจากตรงนี้
ขึ้นรถบัสแล้วหลง
ก็คือมันจะมีรถบัสที่ มันจะมีสายสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินสามสาย ซึ่ง
เราต้อง
มันก็จะมีหลายที่ที่
เราจะไปฟูจิต้องขึ้นสายสีแดง
สายสีแดงที่มีที่เที่ยวเยอะใช่ไหม
ที่มีที่เยอะ
เออสายสีแดงมีที่เที่ยวเยอะเออแล้วก็ ปรากฏว่า แล้วอะตอนนั้นไม่รู้ว่าต้องไปสายไหนก็เลยขึ้นสายสีเขียวไปก่อน ก็เหมาไป เราขึ้นไปกะว่าจะแบบแวะเป็นจุดๆนึกว่าเวลาพอเพราะตอนนั้นกี่โมงอะเที่ยงปะ
ประมาณ
บ่ายสอง
บ่าย 2 โมง
บ่ายสองโมงใช่ใช่
ว่าเดินทาง 3 ชั่วโมง
ใช่เดินทาง3 ชั่วโมงจากโตเกียวไปนู่นเออแล้วก็ไปถึงนั่นประมาณบ่ายสองแล้วก็
ก็
เออขึ้นรถสายสีเขียวไป ตอนแรกก็จะเออเห็นว่ามีศาลเจ้าก็เลยว่าจะแวะศาลเจ้ากัน พอแวะศาลเจ้า อ่ะ
เราก็เลยลงมา
อ่ะลงไปคิดว่าตอนแรกคิดว่าน่าจะถ่ายรูปได้เพราะว่าศาลเจ้าสวยมากแต่ปรากฏว่าเขาไม่ให้ถ่ายรูปเพราะว่าเหมือนแบบเป็นเขตต้องห้ามห้ามถ่ายรูปเนาะ
แต่ว่าเหมือนเป็นวัดพระราชวังเก่า เป็นเหมือนวัด
อ๋อเก่าๆเออใช่ใช่เอ้ยแต่ตรงนั้นน่ะสวยมากแต่ถ่ายรูปมาให้ดูไม่ได้
เก่าๆวัดเก่า
เออก็อะเดินเดินทัวร์แป๊บหนึ่งแล้วก็ไปรอรถเพราะว่าบัสมันจะมาเป็นรอบๆตามเวลา ก็ไปยืนรอบัส
แต่ไม่ตามเวลานะ
เฮ้ยบัสเขียวตามเวลานะ
อ่าโอเค
แต่ว่ามันจะมีไอ้ ที่ชาร์จ ชาร์จเป็นบัสอะชาร์จบัส ในเว็บ
บัตรเอ็กเพรส
บัสเอ็กเพรสใช่ไหม
บัตรด่วน
แล้วก็ เหมือนกับ มันก็เราก็คิดว่าตรงเวลาแน่นอน
คือรถสายเขียวมันจะไปตามจุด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 ซึ่งมันก็จะมีจุดหนึ่งที่เราสนใจก็คือจุดที่มีชื่อว่าไซโก
ใช่ไหม เออ
แคทไอ Bat Cave
เออ Bat Cave ทำค้างคาวเพราะว่าตรงตำแหน่งเนี้ยมันเป็นตำแหน่งที่มันจะต้องเปลี่ยนสายจากเขียวเป็นน้ำเงินได้
ถ้ำค้างคาว เพราะว่าเราขึ้นรถผิดสายตั้งแต่แรก
ใช่ ใช่เราจะได้แบบเออตีรถกลับไปก็เอาลงไปอ่ะปรากฏว่าไอ้ตำแหน่งที่ลงไปนั้นอะตอนนั้นคือประมาณ4 โมงเย็นถึงตำแหน่ง Bat Cave ก็คือหลุมค้างคาว ลงไปปุ๊บ ปรากฏว่าไม่มีอะไรเลย ตรงนั้นคือโคตรเงียบอะเงียบแบบ ไม่มีคนสักคนเลย แล้วก็
โล่งเป็นพื้นที่โล่งเหมือนในเกม ญี่ปุ่น
มีเกม Silent Hill อะ เหมือน Silent Hill มากเลยคือแบบ
Silent Hill
มันก็แบบไม่มีคนตอนนี้มีคนญี่ปุ่นสองคนที่ยืนรอรถอยู่ เราไปยืนกับเขาแล้วก็ถามทางว่าเออรถจะมาตอนไหนแต่ว่ารถที่เราเหมาตั๋วไว้อะมันไม่ได้มาณเวลานั้นก็เลยรอต่อไป เออกะว่าจะขึ้นสายสีน้ำเงินแล้วในที่เราตั้ง คิดไว้ว่ามันจะมาคือประมาณอีก15 นาทีถัดไป แต่ปรากฏว่าอ่ะรอไป สองคนนั้นมาบอกว่าเรียกให้เราขึ้นรถไปด้วยเพราะว่ารถสายอื่นมาเราก็ไม่ไปเว้ยเพราะว่าเรากะว่าจะ
เพราะเราเหมาบัตรมาแล้ว
เราเหมาบัตรมาแล้วจะรอสายสีน้ำเงินของเรา อ่ะก็ไม่มีปรากฏว่ามันไม่ตามเวลาไปก็ผ่านไปประมาณ4 โมงครึ่ง
และแดดที่นี่มัน เร็วมาก
คือถ้าที่เนี่ยคือ5 โมงมันจะมืดมากแล้วมันจะมืดแบบ
มัน2 ทุ่มบ้านเรา
มัน 2 ทุ่มบ้านเราเลย แล้วก็ พอ ประมาณ หลังจากที่รถเรารอรถประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหมมีลุงคนนึงมาก่อนตอนนั้นแรก
ผ่านไปนิดนึง
<chuckles> มีลุงคนนึงเดินผ่าน
ลุง ลุงเหมือนในเกม
เคยถ้าเคยใครเคยเล่นชิลาอาร์ตอะจะแบบ feel นั้นเลยอะแบบคุณลุงเดินมาถามแบบถามทางว่า เอะถามว่าเออต้องการไปที่ไหน เออจะไปขึ้นรถเหรอ
มันไม่มีรถแล้วนะ
แล้วก็ เออตรงนี้ไม่มีรถแล้วนะต้องรออีกประมาณ ชั่วโมงหนึ่งเลยนะ เออ เราก็บอกแล้วเขาทำท่าแบบเหมือนจะอยากให้เราอะขึ้นรถไปกับเขา เออเราก็เออก็ไม่กล้าเว้ยเราก็เออไม่เป็นไรค่ะแบบก็ รอต่อไปจะรอตรงนั้น
รอ
ปรากฏว่า ก็เขาก็ไปแต่ว่าตอนที่เขาพะนั่งรถกลับไปด้วยอะนั่งรถกลับไปอะเหมือนมีใครก็ไม่รู้อะเหมือนใส่แมสแบบ
อาจจะเป็น พนักงานก็ได้อะไร
พนักงานใช่ก็นั่งรถไปกับคุณลุงเขา แต่ตอนนั้นก็แอบกังวลอยู่นะว่า เออแปลกๆ
ลุงอาจจะช่วยก็ได้หรือไม่ก็
ใช่ๆแต่ว่าลุงลุงเขาอาจจะช่วยต้องการจะช่วยเราเขาอาจจะเป็นแบบคน
แล้วแต่ก็ได้ไม่รู้ ใช่ใช่ใช่เป็นนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ย่
ใช เห็นเราแบบกำลังมีปัญหาอืม
เพราะตอนนั้นมันเป็นทางเปลี่ยวแล้วก็ไม่มี่รถผ่านไม่มีแท็กซี่ไม่มีอะไร
ใช อืมก็ ตอนนั้นน่าจะ12องศามั้งหนาวมากเลย เออแต่เราก็ไม่ไว้ใจไงคือคนแปลกหน้าเราก็ไม่รู้ว่าเออต่างประเทศมันจะมีเจออะไรเนาะเออก็เลยแบบเออขอรอตรงนี้ดีกว่าแล้วก็ อ่ะรอถัดไปผ่านไปอีก คือทุก5 นาทีอะทุก1 นาทีอะคือโคตรนานเลยที่นี่เพราะว่ามันเปลี่ยวมากมันไม่มีคนเลย
ลมเย็น
ลมก็โคตรเย็นแล้วก็แบบมันก็มืดลงเรื่อยๆเว้ย
ข้างหลังเป็นอะไรข้างหลังเป็นอะไรข้างหลังเป็นป่า
ข้างหลังเป็นป่าเออข้างหลังป่าแบบ
ป่าญี่ปุ่น
ป่าญี่ปุ่นมืดๆ
ป่าต้องห้าม
<laughs> ใช่ใช่ แล้วก็เออ
ตรงข้ามเป็นเหมือนลานจอดรถใหญ่ๆที่รถจะตีสวนไปสวนมา
เออ ใช่แต่ว่า
เป็นแล้วก็รอบข้างเป็นป่าหมด
เออแต่ว่า
ต้นไม้
ไม่มีคนอยู่ จะมีแค่นักท่องเที่ยวที่แบบมายืนดูแผนที่เฉยๆยืนรอรถ
ยืนรอรถบัส
<laughs> เออใช่
แล้วเป็นรถบัสเที่ยวสุดท้ายเพราะว่าเที่ยวสุดท้ายคือช่วง ห้าโมง
เออ
ห้าโมง5:04
เออใช่ใช่ แต่ว่าพอลงไปอ่ะพอหลังจากที่นักศึกษาเอยเด็กสองคนหนุ่มญี่ปุ่นสองคนไปกับรถบัสละ ถัดมาคือลุงใช่ไหมลุงผ่านมาเราก็ไม่ไปกับลุงก็เป็นคนที่มาช่วยเราช่วยเหลือเราคนที่สองแล้ว มีคนที่สามเลย ช่วงประมาณ4:45ได้มั้งแท็กซี่มาแท็กซี่เลี้ยวเข้ามาจากที่แบบตรงนั้นแบบมันโล่งมากไม่มีใครมาแท็กซี่ก็โผล่เข้ามา เออถามทางว่าเออจะไปไหน ให้ไปส่งไหม ก็ไม่ไปเว้ยเพราะว่ามันแพง <laughs> เราเหมาตั๋วมาแล้วอินี่ขี้งกงกมากโคตรงก
ไม่ไม่มันแพงจริงๆเพราะว่ามันเอาคำนวณไว้ประมาณหมื่นกว่าเยนเนี่ย
เออใช่ 12,000 เยน
แค่ระยะ 12,000เยน
12 กิโล12,000เยนมันก็ประมาณเท่าไหร่วะ12,000คูณสอง
ประมาณสี่ สามสี่พัน
ใช่ไหม3-4 พันเนาะเออก็แพงแพงจริง ก็เลยเออเดี๋ยวรอก็ได้ ก็รอต่อไป <laughs> นะคะในขณะที่รออ่ะคือ5 โมงเย็นญี่ปุ่นอ่ะมันมืดมาก ตอนใกล้จะถึง
สี่โมงถึง5 โมงก็จะ เหมือนไฟดับ
อืมคือตั้งแต่ไอ้4:50จนถึง5 โมงเย็นอะภายเวลาแค่10 นาทีอะเป็นการรอที่โคตรยาวนาน ยาวนานมากก็คือแบบ เครียดมากตอนนั้นนึกว่าจะ แข็งตายอยู่ที่ป่าแล้วก็แบบนึกว่าจะ
แต่ถ้ารถไม่มา in case สุดๆก็คือจะเรียกแท็กซี่แล้วก็ยอ
ยอมใจ
มจ่ายไป
ใช่
เพราะว่ามันยังมีเวลาอยู่เพราะว่าตอนนั้นเหมือนจะเป็นช่วงเวลา4:55แล้วก็ขออีกสัก10 นาทีแล้วกัน ให้มั่นใจว่ารถบัสจะมา
เออ แต่ก็คือไม่มีใครมาไม่มีรถอะไรมามีแต่รถบรรทุกรถบรรทุกมากันเต็มเลย
ไม่มีใครมา รถสายสีฟ้ามันจะมาตอน5:04ไม่มา
เออ
ก็เลยมาช่วงมันจะมีคันหนึ่งที่สุดท้ายปะ
เอ๊ะสายสีฟ้าอะมันจะมาประมาณตอนแรกเราเข้าใจว่ามันจะเป็น4 โมงครึ่ง
อ่ะ4 โมงครึ่ง
แล้วก็ไม่มาเว้ย
ก็ late มาเรื่อยๆ5
ก็เลทมาเรื่อยจนถึงห้าโมง
โมง 4 นาที
สี่นาที ตอน5:04คือเหมือนพระอาทิตย์ตกดินแบบมืดสนิทเลยอะ แล้วเราก็ได้ขึ้นรถกัน
รถสายสีเขียวที่เรา
แล้ว รถสายสีเขียวที่เรา
ลงมา
ลงมา
วนมาอีกรอบ
ที่เราลงมาตั้งแต่ตอน4 โมงแล้วเขาก็มาใหม่อีกรอบนึง
น่าจะคันใหม่น่าจะอีกคัน
ก็ปรากฏว่าทริปเนี้ยตั้งแต่ที่เราดันด้นไปตั้งแต่ชินจูกุตั้งแต่ชินจูกุไป ฟูจิคือไม่ได้ที่เลย
ได้เข้าไปเป็นผู้ประสบภัยเรียบร้อยไปเข้าป่า ลุยป่าเรียบร้อย
ไม่ได้รูปฟูจิได้รูปมาแค่นั้นแหละรูปเดียว
ลูกตอนเข้ามาสถานี
เออแล้วก็ไม่ได้ไปต่ออีกเลยครับตั้งใจว่าจะไปถ่ายรูปแบบตามแม่น้ำตามทะเลสาบอะไรพวกเนี้ยไม่ได้เลยเลย
ได้เข้าป่าไงได้คอนเทนต์
โอ้สภาพ แล้วก็กว่าจะถึงกลับมาถึงเนี่ยประมาณ3 ทุ่มมั้ง
ก็เดินทางรวมกัน 3 ชั่วโมงกับ3
เราแบบ
ชั่วโมง6 ชั่วโมง
แล้วก็คือแบบเราไปทำอะไรที่นั่นวะ ไปหลงทาง ทำอะไร
พวกมันน่ากลัวมากนะเดี๋ยว กลับไปเดี๋ยวจะอัพพวกรูปเส้นทางให้แต่คิดว่าน่าจะมีส่งรูปไปแล้วปะ
อัพรูปแล้ว
มีเอารูปแล้วนะเออ
แต่ยังไม่ได้อัพเป็นเนี่ยเดี๋ยวอัพรูป
เดี๋ยว เดี๋ยวส่งไปให้เป็นรอบทิศเลย รอบทิศ รอบทิศเลยอืมนั่นแหละ
เออเดี๋ยวอัพให้แบบวิวนั้นคือเป็นอะไรที่โคตรน่ากลัวน่ากลัวจริงคือตอนเนี้ยมันขำได้นะเว้ยแต่ตอนนั้นคือมันไม่ขำอ่ะคือแบบ เฮ้ยกูจะตายอยู่ตรงนั้นปะวะแบบจะแข็งตายตรงนั้นมันไม่มีแค่ถ้าสมมุติว่า รถบัสคันนั้นไม่มาคือมันเที่ยวสุดท้ายแล้วอะคิดว่าน่าจะแย่อยู่มันไม่มีที่พักไม่มีที่หลบลมแล้วก็ไม่มีอะไรเลย มันโล่งไปหมดเลยโคตรแย่อะ
อืม
เออโทรหาพี่มีนพี่มีนอยู่ญี่ปุ่นเหรอ แต่ถ้าสมมติว่าตอนเนี้ยยังติดอยู่ที่นั่นขำไม่ออกจริงนะ
ถ้าติดอยู่จนถึงประมาณไม่มีรถจริงๆก็คือจะนั่งแท็กซี่กลับ
อืมอืมอืม
ก็ยอมจ่ายไป
แต่จะมีแท็กซี่ผ่านนะแม่
มันก็มีผ่านมาบ้างแต่ก็น้อยมากๆเพราะว่ามันมีแต่รถบรรทุกอะ
เออ เออรถบรรทุกผ่านอย่างเดียวเลย
รถขนของ
แล้วก็แล้วข้างหลังก็เป็นป่า
ซะส่วนใหญ่ แล้วเสียงรถมาแต่ละคันก็ลุ้นว่าจะมีรถไม่มีรถเลย
อืม แต่บุตรเขาบอกว่าโทรหาพี่มีนให้สื่อสารใช่ไหมประเด็นคือไม่มีคนให้สื่อสารเว้ยมันไม่มีใคร
ไม่มี
<laughs> มันไม่มีใครมีแค่สองคน สภาพ
มันไม่มีใครให้คุยด้วย
ไม่ได้มีใครให้คุยด้วย
มันไม่มีคนเลยมันไม่มีคนจริงๆไม่มีแบบไม่มีคนคนที่มาก็คือคนมาไปจอดแวะข้างทางแล้วก็มาเดินมาถามเราว่า น้องจะไปไหนอะไรอย่างนี้
คนเลิกแล้วคนที่มาจอดถามนั่นก็คือแบบ
แล้วมันจะมีรถอยู่คันหนึ่งวนไปวนมาอยู่ แต่ไม่ได้สังเกตก็ เฉยๆไม่มีอะไร วนไปวนมาเหมือนแท็กซี่มันจะมาเรียกเรา
เออถ้าหิมะตกนี่น่าจะแย่จัดเลยนะ แต่หนาว
อันนั้นก็หนาวแล้ว
แต่หนาวมากคือแบบ
มือเย็นเลยมือเย็น
แย่อะคือสภาพแย่มาก
ประมาณนั้น
โอเค ถามมาเที่ยวสนุกไหมสนุกสนุก แต่วันเนี้ยเครียด โอเคโอเค เราพอกันที่เท่านี้เดี๋ยวต้องไปพักผ่อนแล้ว เล่าให้ฟังเฉยๆบ๊ายบายละบายจ้าทุกคน <laughs> เป็นยังไงวะ เป็นไง บ๊ายบายบ๊ายบาย เป็นไง นี่เหรอ สิ้นสุด